สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็พามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เพชรจะเตรียมส่งมอบวันเสาร์เรามาชมกันนะคะ ว่าเป็นรถรุ่นอะไร เจ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Mu X Ultimate สามพัน ขับสองราคารถก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เราแต่งชุดแต่งอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ชุดแต่งนี้จะเป็นชุดแต่งของทางโต้นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ฝากระโปรงนะคะ Employer ดูสวยงามนะคะ ตัดมุม แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำล้วนนะคะ จะทำให้รถดูดุ แล้วมาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างจะพร้อมกับคิ้วล้อนะคะดำเงา ตัดด้วยกาบ ประตูรถนะคะ แล้วก็ตัวข้อบันได ชุดนี้ก็จะมาพร้อมนะคะสครับเพจกันรอย อ่าแล้วมีทั้งสี่ประตูนะคะสครับเพจกันรอย สวยงามมากนะคะ ท้ายนะคะจะแต่งไปด้วยสเกิร์ตนะคะ เป็นท่อคู่เหลี่ยม อันนี้จะดูสวยสวยมาก พร้อมกับ กันรอยท้ายนะคะ อ่าแล้วก็เป็นคาดเอวมีไฟ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ เป็นตัวครอบนะคะ เดี๋ยวเราพาชมดูรถกันนะคะ แล้วก็ ลูกค้าใช้เงินออกรถคันนี้ ห้าแสน บาท มารับรถวันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์เราจะทำรีวิวรอบหนึ่งรอบนะ ว่าเจ้าของเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อโทรหาเพจได้เลยค่ะ